ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกับผมนาย Shorty Bluejova เกมมือถือญี่ปุ่นครับซิมโฟเกียนั่นเองนะฮะก็อ่ะมีเป็นอนิเมะด้วยใช่ไหมครับแล้วก็มีเกมมาหลายภาคครับอันนี้ก็เข้าสู่มือถือสักทีนะฮะ อ่าช่วงนี้ไม่รู้เป็นไรครับเกมจากอนิเมะนี่ลงมือถือกันรัวๆนะครับโอเคนะครับผมขออนุญาตเล่นต่อจาก ไอ ดี เดิมเลยก็แล้วกันนะครับเพราะว่าเล่นไปไกลแล้วล่ะ <laughs> นะจะรีวิวสักทีก็ไม่ได้รีวิวนะครับหาช่วงลงไม่ได้นะครับก็จัดไปนะครับโอเคสำหรับเกมนี้มันเป็นยังไงนะเหรออ่ะเป็นลุย quest กันนะครับอยู่ตรงนี้นะครับเป็นรูปกำปั้นนะครับเวลากดก็มีแสงวุ้งวิงวุ้งวิง สำหรับการต่อสู้เกมนี้มีค่อนข้างหลากหลายครับไม่ว่าจะเป็นเนื้อเรื่องเป็นอีเวนต์ตามช่วงเวลาหรือประจำวัน side quest นะอันนี้ก็คือจะเป็นอ่าพวก quest ที่ได้รับจากตัวละครอะไรเงี้ยได้ตัวละครใหม่ๆได้การ์ดใหม่ๆมาอะไรเงี้ยบางอันจะมี side quest โผล่ขึ้นมานะสุดท้ายเป็น special quest นะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นอ่าตามช่วงเวลาตามประจำวันนั่นเองนะครับ โอเคเพราะนั้นก็อ่าจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ควรลง main quest เป็นหลักนะครับแล้วก็คอยหมั่นมาเช็ค ว่าช่วงนี้มีอีเวนต์อะไรมี special quest อะไรเราลงไหวไหมอะไรอย่างงี้นั่นเองนะครับโอเคไปที่ main quest นะครับสังเกตว่าตอนนี้ก็มีสามบทนะครับอ่าเพิ่งถึงบทแรกครับผมยังเล่นเล่นไปไม่ถึงไหนเลยมัวแต่ไปลงอีเวนต์พิเศษนะครับสำหรับเกมนี้การลง dungeon ก็จะเห็นเป็นรูๆเห็นนะ คือเราก็ลงด่านเนี้ยซ้ำๆไปเรื่อยๆนะครับครบห้าครั้งเนี่ยเราก็ได้รับเงิน cash แล้วพอเราผ่านไปแล้วเนี่ยเนื้อเรื่องใหม่ก็จะเปิดแล้วก็ด่านเก่าเนี่ยจะกลายเป็น free quest นะก็คือลงอีกห้าครั้งก็ได้เงิน cash อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อ่าแล้วมาดูรายละเอียดนี่คืออะไร Action Point ที่ใช้คืออ่าแปดนะครับดูด้านบน Action Point อย่างเยอะครับแล้วก็เลเวลที่แนะนำนะครับเลเวลตัวละครเนาะแล้วก็มีกี่ wave นะครับไม่มีเรื่องของดาวเดลอะไรสู้แล้วได้สามดาวไม่มีนะครับ อ่าเสร็จแล้วมันก็จะมีให้เลือกว่าเราจะเอาเพื่อนเราคนไหนลง นะครับก็จัดไปนะครับก็เลือกไปนะครับ อ่าและนี่ก็คือเป็นสามตัวละครหลักของผมนะครับแล้วก็อีกคนนึงก็คือเป็นเพื่อนที่เราเลือกนั่นเองเราสามารถเปลี่ยนตัวละครเปลี่ยนการ์ดอะไรได้ตรงนี้เลยก็คือคลิกนะครับที่รูปตัวละครเปลี่ยนได้เลยนะครับซึ่งเกมนี้จะแบ่งเป็นสองประเภทคืออ่าการ์ดตัวละครนะครับติดอยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็มีการ์ดผู้ช่วยสองการ์ดนะครับอ่าก็หมายความว่าเซตตัวละครได้สามตัวแล้วก็ผู้ช่วยได้อีกตัวละสองใบนั่นเอง นะครับแต่ว่าเกมนี้จะมีค่าคอร์สอยู่ด้วยนะครับไม่สามารถใช้การ์ดดีๆได้ตั้งแต่แรกต้องเล่นเพื่อให้เลเวลมัน up ขึ้นไปกว่านี้ก่อนนะครับแล้วเพื่อจะได้เราใส่การ์ดดีๆได้นะครับโอเคไปเลย เอาล่ะรายละเอียดที่แตกต่างจากเกมอื่นคือเราสามารถให้ตัวละครเลือกตัวละครที่จะร้องเพลงได้ตัวละครที่ร้องเพลงก็จะแบบเหมือนกับเพิ่ม buff ให้กับตัวละครอื่นนั่นเองนะครับ นี่เป็นไงใช้สกง skill การอลังการงานสร้าง ย่ออันนี้มันก็ร้องเพลงหนึ่งใช่ไหมครับสมมติผมเปลี่ยนคนร้องแล้วกันคลิกที่รูปของอ่าตัวละครที่ต้องการให้ร้องเพลงได้เลยมันก็จะเปลี่ยนเพลงไป อะไรอย่างนี้เป็นต้น ไม่รู้ศัตรูจะตายก่อนวะนะนี่เป็นไงล่ะ เกมนี้มีระบบชนะทางแพ้ทางด้วยนะซึ่งระบบธาตุเกมนี้โคตรเยอะมีทั้งหมดเจ็ดธาตุด้วยกันจำไม่หวั่นไม่ไหวเลยทีเดียว โอเคใกล้ได้ร้องเพลงยัง Wave สองครับร้องเพลงเร็วน้อง มาเปลี่ยนเพลงครับผม เข้าใจยังเออแค่นี้แหละที่มันต่างกับเกมอื่น นะก็คือมีมาร้องเพลงเพื่อเพิ่ม buff buff ก็จะแตกต่างกันไปแล้วแต่เพลงที่ร้องหรือตัวละครนั่นเองนะครับเป็นไง ระหว่างนี้ก็ดู cutscene สวยๆของสาวๆไปและสาวๆหนึ่งคนมันก็จะมีหลาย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 อาวุธอ่ะ เออมีการ์ดหลายใบนั่นเองนะครับตัวละครหนึ่งตัวมีการ์ดหลายใบอะไรอย่างเงี้ยอย่างตัวเคียวผมอย่างเงี้ยบางคนก็มีเป็นเคียวคู่อะไรอย่างงี้เป็นต้นนะครับ skill ulti ก็จะแตกต่างกันไป โอเคเจอบอสแล้วครับ เออ คันนี้ขนาดเป็นศัตรูนะศัตรูยังมี skill ulti แบบ cutscene ใส่อย่างนี้เลยนะครับ เอออลังการงานสร้างใกล้ตายแล้วครับคำถามคือแล้วเพื่อนเรามาช่วยอะไรเพื่อนของเราจะกระโดดมาเสียบแทนถ้าเกิดว่าตัวละครฝั่งเราตายนั่นเองนะครับ พยายามหาเพื่อนที่เก่งๆเข้าไว้ล่ะเออ อ้าวล่วงซะแล้วนะฮะ นี่ไงเพื่อนเรามาแล้วครับ ย่อบางคนก็ไม่ไม่จัดตัวละครนะจัดแค่สองตัวอะไรอย่างเงี้ยเพื่อประหยัดค่าคอร์สแล้วก็เลือกคนอื่นมาเป็นเพื่อนเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็จะได้แบบว่า ประหยัดประหยัดอ่ะเออ จัดไปเมื่อไหร่จะจบวะเนี่ยดู skill หน่อยเออ ต่อยไปต่อยไม่เข้านะครับเพราะว่าอย่างที่บอกมันมีระบบแพ้ทางชนะทางอยู่นะฮะ เออนั่นแหละ ก็เต็มที่ครับผมเรียบร้อย พอเข้าใจวิธีการเล่นยังเออจริงๆมันก็ไม่ต้องทำอะไรนะ <laughs> ก็ auto ไปเพลงเพลิงอะไรก็จริงๆก็ไม่ต้องเปลี่ยนหรอกก็ปล่อยมันไปอย่างเงี้ย เออแล้วมันมีค่าระดับความสนิทด้วยนะเออต่อมาเกมนี้มี Battle Arena ด้วยนะครับข้างๆกันนะครับเป็นการไป Arena สุ่มสู้กับคนอื่นนั่นเองนะคะกดเลยนะครับ นี่ครับก็จะมีตัวละครโชว์ขึ้นมาอย่างนี้อยากสู้ไหมอะไรอย่างนี้นะถ้าสู้ก็โอเคถ้าไม่สู้ก็สุ่มหาคนใหม่ได้แต่เอาสุ่มหาคนใหม่ตรงนี้ครับขอโทษ โอเคครับเลือกคนนี้มาเป็นคู่ต่อสู้ครับน้องโซครับเลเวลใกล้เคียงกันครับดนตรีบรรเลงได้จัดไป ย่อ โอ้โหเขาใช้ skill ก่อนอือหือโอ้โหหน้าสั่นจะอย่างนี้เออ เอ้ยสี่สิบเอ็ด <laughs> ท่าโคตรอลังการเลยแต่ลดสี่สิบเอ็ด เลเวลเขาน้อยกว่านั่นแหละนะครับ เรียบร้อยครับโอ้โหดูท่า โย่นึกว่ากันดั้มแหม ดูแล้วก็อยากเล่น Super Robot ขึ้นมาทันทีว้า ชีสเม่ตายซะโช เสื้อขาดไปไม่มีครับเกมนี้ เรียบร้อยครับผม โอเคจบ <laughs> มี arena ให้ลงด้วยนะครับก็พยายามบริหาร Energy ให้ดีนะครับ Energy มันจะแยกจากกันนะครับเกมนี้ลง arena นอกจากจะได้แต้ม arena เลยนะได้แต้มเพื่อนด้วยนะ แล้วก็ rank ขึ้นเห็นไหมครับก็จะได้รับรางวัลแตกต่างกันไปตาม rank เนาะโอเคสามารถเช็ค rank ตรงนี้ได้นะครับกดกดดูเอาก็ได้นะครับเพราะนั้นก็เกิดมี Battle Point ก็อย่าลืมมาลงกันแล้วกันนะครับ โอเค หลังจากนี้นะครับ เราไปเปิดกระจับปองกันดีกว่า แต่ก่อนเปิดกระจับปองให้ท่านผู้ชมเช็คสองอย่าง อย่างแรกคือข่าวสารอยู่ด้านซ้ายนะครับ เกมนี้บางข่าวจะมีของขวัญแนบมาด้วย ให้กดตัวนี้ได้เลย มาโตเมเตะ นะครับ นั่นแหละ มันก็จะรับของขวัญมาให้เรานะครับ แล้วก็อย่าลืมเช็คของขวัญก็คืออยู่ข้างๆกันนะครับ ด้านล่างนะฮะ อ่ากดมีคำสั่งมาโตเมเตะเหมือนกัน รับทั้งหมดเหมือนกันนะครับ ก็กดโอเคด้วยนะครับ นั่นแหละ ท่านผู้ชมเล่นจบช่วงสอนเนี่ยจะมีเพชรมากพอที่จะไปเปิดกระจับปองแบบแพ็กเกจสูงสุดได้นะครับ ไปไปเปิดกัน กระจับปองอยู่ตรงนี้นะครับ ขวาล่าง รูปผมมันบังอยู่
新たな力
อ่า มันจะมีทั้งหมดสามแพ็คด้วยกันอันนี้ก็คือจะเป็นแพ็คกิจกรรม
手に入れられるか。
มีเวลาบอกชัดเจนครับว่าเมื่อไหร่หมด มีโอกาสได้คนหน้าตู้นะครับ และอันนี้ก็คือจะเป็นอ่าแพ็กเกจอ่าแลกระจับปองทั่วไปใช้เงินแคชในการเปิดนะครับ อ่า ส่วนอันนี้เป็นเฟนกระจับปองนะฮะ ก็คือจะเปิดแล้วส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ตัวละครเท่าไหร่อ่ะ ได้พวกวัตถุดิบในการอัปเกรดซะมากกว่า ตัวละครก็มีบ้างนะ เออ โอเค ผมมาสนใจตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ จัดไปครับ เผื่อจะได้น้อง น้องสีทองแบบนี้นะฮะ จัดไปเลยครับ สองร้อยแคสครับ ก็ฟลิกไปด้านใดด้านหนึ่งก็ได้นะครับ โอ้โห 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 เดาไม่ออกเลยครับ จะได้ห้าดาวกับเขาไหม เฮ้ย มีสีลุ้งเปิดเลย scanning ว่าได้ตัวละครห้าดาวอ่ะโคตรโชคดีเลย ได้ตัวหน้าตู้ด้วย แต่ว่าไม่เป็นตัวซ้ายใช่ไหมไม่ใช่ตัวขวา เอ้ย ไม่เกินแล้วเว้ย อ่ะ ดูตัวนี้ดิ อ่ะสี่ดาวอ๋อตัวนี้ผมมีแล้วนะครับ แหม นมเบลเริ่มเลยฮะ โอเค ที่เหลือก็เป็นการ์ดธรรมดาละ กด skip เลยแล้วกันนะครับ อ่า อันนี้สี่ดาวแต่ไม่ใช่ตัวละครเนาะ เป็นการ์ดไอ การ์ดไอ้นะการ์ดสนับสนุนนะครับ
してよね。
เนี่ยผมได้ตัวหน้าตู้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย แต่ว่าไม่ได้ตัวขวาว่ะ ได้ตัวซ้ายนี่ไง <laughs> ได้ตัวซ้ายนะครับได้คนนี้นะครับ เออ ก็โอเคนะ คนซ้ายดูแลดูน่ารักกว่านะครับ เปิดกระป๋องเสร็จแล้วไปไหนแน่นอนครับ เราต้องเริ่มไปจัดการ์ดได้แล้วนะครับ อ่ะดูเมนูด้านล่างกันเลยนะครับ อันแรกครับ การ์ดนะครับ
新しい研究を進めているのですが。
อันแรกครับผมจัดปาร์ตี้ ไม่มีคำสั่งจัดอัตโนมัติ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมต้องเลือกครับว่าจะเอาใครอยู่จะเอาใครไป และอย่าลืมดาวยิ่งเยอะ cost ยิ่งเยอะนะครับ งั้นเดี๋ยวผมดูก่อนแล้วกันว่าห้าดาวผมมันธาตุอะไร ผมพยายามจัดคละธาตุไงห้าดาวผมธาตุนี้ อ้าวเวนก็ซ้ำกันสิวะ ก็เป็นตัวแรกอะตัวเดียวกันเลยห้าดาวผมได้ห้าดาวธาตุสองอันนี้เลยนะครับ น่าเศร้าจริงๆ แล้วเราดูธาตุตรงไหนได้บ้างเดี๋ยวดูแป๊บนึงครับ โอเคนะครับ ปุ่มนี้ดูธาตุสังเกตมีเจ็ดธาตุนะครับ ก็ดูตามสีเลย แดงชนะเขียว เขียวชนะส้ม ส้มชนะเหลือง เหลืองชนะชมพู ชมพูชนะน้ำเงิน น้ำเงินชนะแดง ใครจะไปจำได้วะ ส่วนอันนี้ก็คือแพ้ทางชนะทางกันทุกธาตุเลยนะครับ ยกเว้นพวกเดียวกันเองนะ อันนั้นก็ใครมีการ์ดใบนี้ก็อาจจะแบบ สุ่มเสี่ยงนิดนึงอ่ะ เออ ก็คือโดนแรงตีแรงอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ แล้วประเด็นของผมคือผมมีธาตุนี้ อ่า งั้นเดี๋ยวผมอีกคนนึงต้องเอาตัวสีแดงกันแล้วกัน ไม่งั้นเดี๋ยวผมสู้ไม่ไหว โอเค งั้นน้องคนนี้เป็นคนที่ผมชอบมากก็ต้องเอาออกครับ ห้าดาวเอาเข้าไม่ได้ครับ คอสเกิน งั้นก็ลบไปก่อน วิธีการลบก็คือคลิกแล้วก็เลือก อ่า เนี่ยนะครับ อ่าเลือกอันแรกนะครับ เลือกอันที่เราเลือกอยู่อ่ะแล้วกดตกลง จะเป็นการ cancel นะครับ แล้วเดี๋ยวผมก็เอาห้าดาวเข้ามา โอเคนะครับ การสนับสนุนคงติดไม่ได้นะคะ คอร์สไม่พอ เออเนี่ยคอร์สไม่พออ่ะพอพออยู่แต่ว่าต้องติดพวกดาวเดียว อันนี้แล้วแต่ชั่งใจดู ก็คือจะจัดแค่สองคนก็ได้ แล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือเลือกเป็นเพื่อนไปเลยโอเคนะครับ ถ้าเกิดตกลงแล้วก็ด้านขวานะครับ เป็นการ confirm นะครับ อ่ะจบนะครับ ไม่มีการจัดอัตโนมัตินะครับ
僕はもう寝ますけど、
โอเค ไปไล่ดูอันอื่นกันเลยนะครับอันนี้เป็นเรื่องของการอัปเกรดนะครับ
まだ起きてるんですか？
โจะ อ่า ก็อัปเกรดนะครับ เกมนี้ก็จะมีการอัปเกรดค่อนข้างหลากหลายนะครับ เอาไปทีละอันนะครับ เมื่อกี้เราเพิ่งได้การ์ดใบนี้มาใช่เออ นั่นแหละนะครับ ก็เลือกการ์ดที่เราไม่ใช้แล้วเป็นวัตถุดิบนะครับ ซึ่งอ่ามันจะมีพวกการ์ดที่เป็นวัตถุดิบนะครับ ก็คือไอ้พวกนี้ที่เป็นโน้ตหนังสืออย่างนี้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นวัตถุดิบชั้นเลิศนั่นเองนะครับ แล้วก็จะสังเกตเห็นว่าบางทีเป็นโน้ตสีมีเป็นบอกธาตุด้วย อย่างนี้คือถ้าใช้ให้กับธาตุเดียวกันถึงจะบวกเยอะ แล้วประเด็นของผมคือธาตุของผมเนี่ยมันเป็นธาตุสีชมพูใช่ป่ะ เออไม่ให้สีส้มสีส้ม ก็เนี่ยครับ ก็เลือกใบที่เป็นเป็นสีส้มจะได้เยอะ อ่า แต่พอดีไม่ค่อยมีเลยด้วยเดเอาไปอัปเกรดตัวอื่นหมดซะอย่างนั้น โอเค กดตกลงไปนะครับ อ่าเลเวลเด้งขึ้นมาสิบห้าครับ ก็ยังพอถูไถได้นะครับ เรียบร้อย
まだだ。
นี่คือการอัปเกรดนะครับ อ้าว ผ่าน mission ซะอย่างนั้นนะฮะ ก็เดี๋ยวค่อยไปรับมิชชง mission นะฮะ โอเคนะครับ นี่คือการอัปเกรดนะครับ จะสังเกตเห็นว่าเป็นการอัปเกรดเลเวลนะครับส่วนอันนี้นะครับ
初めて流しそうめんを食べました。
อันที่สองเป็นการเรียกว่าเป็นการเพิ่มดาวก็ไม่ได้ เพราะว่าเกมนี้ผมไม่เห็นว่ามีเพิ่มดาว แต่มันจะมีเหมือนกับเพิ่มสถานะพิเศษอะคือเราสะสะสะสมของพวกนี้มันจะมาเพิ่มโบนัสพิเศษให้กับ status บางอันนั่นเองนะครับ อย่างเช่นอันเนี้ยมีเครื่องหมายบอกเฮ้ยอัพได้แล้วนะ ลองอัพดูไหมอะไรอย่างเงี้ย เห็นไหมมันมีมันมีเครื่องหมายบอกอยู่ อืม สาธิตให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะเจ๊คนนี้แล้วกัน เจ๊คนนี้ผมชอบนะครับ เนี่ย หินเราครบแล้วนะครับ แล้วก็กดปุ๊บมันก็จะบวก status เข้าไปเห็นไหมครับ นั่นแหละครับผม ก็จะเป็นเรื่องของการใช้หินมาเพิ่ม status นะครับ
僕はもう寝ますけど。
ส่วนอันนี้นะครับ น่าจะเดาออก มีอยู่หลายเกมเลย เอาการ์ดใบเดียวกันมาผสมกันนะครับ อย่างเช่นผมมีใบนี้ซ้ำ ก็เลือกเสร็จปุ๊บก็เลือกด้านบนนะครับ แต่มันมีข้อแม้ครับเกมนี้คือเราจะสามารถที่จะปลด limiter ได้ก็ต่อเมื่อตัวละครเราเลเวลตันแล้ว อ่าถ้าถ้าเกิดเลเวลไม่ตันเนี่ยเราก็ต้องเก็บการ์ดใบนี้ไว้ก่อน เออ เก็บไว้ก่อน อย่าเพิ่งเอาไปขายหรืออะไรนะครับ เก็บไว้ก่อน ยกเว้นว่าเราจะไม่ไม่ไม่ใช้ตัวนั้นจริงๆอ่ะ แล้วเราค่อยขาย เพราะว่าเดี๋ยวช่องมันเต็มไง อ่า เราสามารถที่จะปลด limiter ได้ทั้งหมดสี่ครั้งนะครับ ดูตรงรูเลย มันมีสี่รูเห็นนะ เออ ดูตรงนี้ก็ได้ เออไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้ อันนี้เป็นค่าความสนิทสนม อ่า นั่นแหละครับ ก็ลองมา อ่า อัปเกรดดูนะครับมีอัปเกรดสามอย่างนะครับ
遅くまでお疲れ様です。
ส่วนอันนี้ขายนะครับ ขายก็ เอ่อ มันจะมีโบนัสให้ด้วยนะครับ นี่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 ไอ้พวกที่เป็นรูปทองนี่คือ ขายแล้วได้ราคาดีนะครับ แต่ถ้าเกิดเราขายตัวละครก็ขายได้นะ อ่า แล้วก็ถ้าเกิดเราขายพวกสามดาวขึ้นไป มันจะได้แต้มมันนี้ด้วยนะครับ เห็นไหมได้สามแต้ม เห็นไหมครับ แต้มพวกนี้ก็เอาไว้แลกของได้อีกทอดหนึ่งนะครับ โอเค ขายเลย โอเค ตกลงจัดไป โอเค ประมาณนี้สำหรับการขายนะครับ ส่วนนี้คือดูรายละเอียดของการ์ดนะครับ
遅くまでお疲れ様です。
ก็เข้าไปดูได้ แต่จริงๆ เราอยู่หน้าไหนก็ได้ กดค้างที่การ์ดไว้มันก็จะโชว์ เหมือนที่ผมชอบเผลอกดบ่อยๆนั่นแหละ
僕はもう寝ますけど、
นะครับ ส่วนอันสุดท้ายนี้เป็นสารานุกรมดูได้ว่าเรามีการ์ดใบไหนบ้างแล้วนะครับ
まだ起きてるんですか？
เท่านี้เองนะครับสำหรับเกี่ยวกับการอัปเกรดนะครับ ส่วนตรงนี้ Music Box ครับจำตอนที่ตัวละครออกไปร้องเพลงได้ไหมครับ นั่นแหละครับผม ให้จำหน้าไว้ด้วยนะ ใครที่ไม่เคยดูอนิเมะเรื่องนี้ให้จำหน้าไว้นิดนึง เพราะว่าอย่างที่บอกหนึ่งคนมันมีการ์ดหลายประเภท แล้วก็แต่ละประเภทมันก็มีหลายดาวแตกต่างกันไปด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามีตัวละครห้าดาวตัวไหนอ่ะ แล้วเราใช้ตัวไหนในการร้องเพลงอ่ะ นั่นแหละเอาตัวนั้นอัปเกรดตัวนั้นก่อนนะครับ เนี่ยผมก็อัปเกรดไปถึงขั้นเจ็ดแล้ว นะซึ่งแต่ละเพลงมันก็จะบวกบวกตามธาตุเลยอ่ะ เออ อย่างจริง ๆ จริง ๆ ผมอ่ะควรจะอัพอันนี้ เพราะอันเนี้ยมันเพิ่ม damage ให้กับอ่าธาตุที่เป็น ธาตุที่เป็นห้าดาวของผมสองตัวเลยธาตุสีส้มอ่ะ เออ อะไรอย่างงี้เป็นต้นนะครับ ต้องมาลองดูนะครับ มันจะบวกตามธาตุเลย ยกเว้นอันแรกอันอันไม่เอ้ยไม่ใช่อันนี้ดิ อันนี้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 อ่า อันนี้ก็คือบวกไว้พวกไร้ธาตุอ่ะ ที่มันแพ้ชนะทางกันหมดอ่ะคืออันนี้นะครับ อ่ะก็ลองดูกันแล้วกันนะครับ มีเพลงให้เลือกเยอะนะครับ จัดไปนะครับ ก็มาอัปเกรดเพลงด้วย ก็ใช้ตังค์ธรรมดาครับ ไม่ได้ใช้อะไรพิเศษนะครับ ส่วนนี้เป็น mission นะครับ ก็จำได้ไหมตอนที่มีตะลุงตะแก่ มันชอบโผล่มาคั่นจังหวะนั่นแหละครับ คือเวลาเราทำ quest อะไรผ่านเนี่ยมันจะขึ้นมานะครับ แล้วอ่ามันมี quest อะไรบ้างนะครับ มี free quest ทำทำปุ๊บผ่านปั๊บก็ได้รับรางวัลไปเลยนะครับ special อันนี้คือจะมาตามอีเวนต์นะครับ แล้วก็จะมี daily นะครับ daily นี่คือภารกิจประจำวันก็จะมีให้ไปสู้ให้ไป พี วี พี ให้ไปอัปเกรดอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเป็นพวกนั้นอะที่ทำได้อะมันก็จะเป็นภารกิจประจำวัน แล้วก็มี weekly ด้วย weekly เหมือน daily เลย แต่แค่ทำเยอะกว่าเท่านั้นเองนะครับ นั่นแหละมันก็จะมีหลายอย่างลองเช็คดูนะครับ อ่า ก็อ่ะต่อไปเป็น shop ร้านค้านะครับ
若いんだから
อ่าอันแรกเป็นเติมเงิน cash ครับลองดูดิ
部屋の中ば。
ไม่มันมันไม่ถามอายุเลยเหรอ กดเลย อ่าถามแล้วนะครับ ก็สำหรับเกมญี่ปุ่นจะมีการถามอายุนะครับ ใส่ปีเดือนวันแล้วตกตกตกลงไปนะฮะ เพราะว่าญี่ปุ่นนี่ถ้าเกิดว่าอายุไม่ถึง ยี่สิบ จะมีจะมีกฎหมายรองรับอยู่ใช่ป่ะว่าห้ามเติมเงินเกินเท่านั้นเท่านี้ งั้นก็ใส่ปีเดือนวันของตัวเองเข้าไปด้วยนะครับ ถึงจะทำการเริ่มเติมเงินได้นะครับ มันจะถามแค่ครั้งแรกครั้งเดียวนะครับ
もう、こんな時間まで夜更かししちゃ。
โอเคนะครับต่อไปนี้ Special Item ครับ มีอะไรขายบ้าง อ้าว มันเกี่ยวกับการเติมเงินนี่หว่า นะครับ อันนี้เป็นโปรโมชั่นของมันอยู่นะครับ ลองมาเช็คดูก็แล้วกันนะครับ เป็นเงิน cash นะครับ
女の買い物は時間がかかるものよ。
ต่อไปนี้คือเติม Energy นะ ถ้า Energy อ่า แต่ละประเภทที่เราเล่นอ่ะหมดนะครับ และขี้เกียจรอก็มาเติมได้ใช้สาม cash ในการเติมนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายนี้คือเป็นเพิ่มช่องช่องเก็บการ์ดอ่ะ เออจำไม่ได้ดูมาว่ามีกี่ช่องนะ แต่คือถ้าเกิดว่าช่องเราเต็มแล้วเราไม่อยากขายการ์ด มีแต่การ์ดที่เราชอบ ก็มาขยายการ์ดได้ที่นี่นะครับ ขยายช่องเก็บการ์ดเออ
できる女の条件は
อันนี้เป็น event item ครับก็ตอนนี้มีเอ่อเป็นอีเวนต์ของขนนกแบบเนี้ย
どれだけいい恋をしてるかによるの。
คือไปลุย dungeon event เรื่อยๆ ได้รับขนนกมานะครับ ก็มี นะครับ ขายทำอะไรไม่ได้นะเออ ส่วนในนี้ arena นะครับ ไปลง arena มามีแต้มมีเหรียญก็เอามาแลกของรางวัลตรงนี้ได้ ส่วนอีกอันหนึ่งก็คือ
女の買い物は時間がかかるものよ。
ถ้าเกิดเราขายตัวละครสามดาวขึ้นไป เราจะได้เหรียญมาคือเหรียญอันนี้นั่นแหละครับ เราก็เอามาแลกตรงนี้ได้นะครับ โอเคก็จบเรียบร้อยแล้วสำหรับระบบหลักของเกมนี้นะครับ มีเท่านี้นะครับ แล้วไปดูเมนูย่อยกันมีอะไรบ้างอยู่ตรงนี้นะครับ คลิกดูปุ๊บก็จะเจอมีระบบเพื่อนนะอยู่ตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปดูซิอ่าสำหรับเกมนี้มันจะเป็นลักษณะของ follow อ่ะก็คือตอนที่เราลง dungeon อ่ะ ถ้าเกิดเราเลือกเพื่อนที่ไม่ใช่เพื่อนอ่ะ เรียกว่าขาจรกันละกันนะถ้าเราเลือกขาจรอ่ะ มันจะมีให้เรา follow อยู่นะครับอ่าอันนี้ก็คือมีรายชื่อว่าเรา follow ใครไปแล้วบ้างนะครับ แล้วก็อันนี้คือใคร follow เรานะครับ คือ follower นั่นเองนะครับ ส่วนนั้นสุดท้ายนี้ก็คือเป็นการ search หาเพื่อนนะครับหาจาก ไอ ดี นั่นเองนะครับ ก็คืออันนี้ ไอ ดี เรานะครับ ก็ไปแลกกับเพื่อนนะครับ เอา ไอ ดี เพื่อนมาใส่ข้างล่างตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะ follow ได้นะครับ อ่า option มีอะไรอีกนะครับ อันนี้เป็น item นะครับ ก็เป็น item ที่เรามีนะครับ ก็เอ้ยมีกาจะปองด้วยเหรอเนี่ย กดดูดิ อ๋อ มันเป็น มันไม่ใช่เป็นกาจะปอง เป็นตั๋วที่เอาไว้เปิด เปิดไอ้ dungeon พิเศษอ่ะ เออ คือเราเราขาดของอะไรอยู่อ่ะ นี่เป็น dungeon ประจำวันนะครับ เราขาดของอะไรอยู่อ่ะ เราเอาตั๋วเนี้ยเปิดเพื่อที่จะลงล่าหาของได้เลยนะครับ โดยไม่ต้องรอวันนะครับ เออ มีอย่างนี้ด้วยนะครับ ต้องเข้ามาเช็คดู แล้วก็ไอ้ขนนกอย่างที่บอกไปลงอีเวนต์แล้วได้นะแล้วก็ขนนกนี่ก็เอาไปแลกของได้อีกทอดหนึ่งเห็นไหมครับ ผมพยายามจะหาของดีๆ แต่ว่าอ่าถ้าผมจะแลกนะ ผมไม่เอาตัวละครหรอก ตัวละครพวกนี้มันมันแค่สี่ดาวไง ไม่รู้จะแลกไปทำอะไร ไปแลกพวกแบบนี่ดีกว่า ชิปเชิบอะไรพวกนี้นะครับ เออ เพิ่มความสามารถต่างๆให้กับตัวละครได้ด้วยนะฮะ เฮ้ย เดี๋ยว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  มันมีอีก มันไม่ใช่แค่พวกนี้ มันมีด้านขวาอีก อันนี้คือเป็นรายละเอียดว่าเรามีการ์ด อ่าไม่ใช่ มีผลึกในการอัปเกรดกี่อันนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายเป็นกาจะปอง ticket ถ้ามือมีตั๋วกาจะปองเอามาเปิดตรงนี้นะครับนะผมน่าจะเปิดไปแล้วล่ะมันเลยไม่มีนะครับ ต่อไปนี้เป็น option นะครับ ก็สำหรับเกมนี้ปรับได้เสียงนะครับ ปรับได้หมดนะครับ แล้วก็การแจ้งเตือนครับ ถ้าเกิดไม่อยากให้แจ้งเตือนผ่านทางโทรศัพท์ก็ปิดได้นะครับ ส่วนอันสุดท้ายนะครับ มีการเคลียร์ cache มีการเชื่อมต่อกับ Google Play Service แล้วก็อันนี้เป็นการแจ้งเตือนครับ ไม่ให้เติมเงินเกิน หนึ่งแสน เยนต่อวัน <laughs> เออดีเหมือนกันเว้ย เออ Google Play Service ไม่ได้เป็นการอ่า login อะไรงั้นไม่ใช่นะครับ คือมันแค่ sync กับ Google Play Service อะถ้าจะย้ายคงย้ายเครื่องไม่ได้นะครับ ส่วนอันนี้เป็นรายละเอียดเกี่ยวกับ ไอ ดี เราอ่า คลิกเข้าไปดูได้นะครับ ก็เปลี่ยนชื่อได้นะครับ อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อ เปลี่ยนวันวันเดือนปี อ่า เป็นเดือนเกิดกับวันเกิดนะครับ เปลี่ยนได้นะครับ ไม่รู้จะมีผลอะไรหรือเปล่านะครับ ก็แค่นั้นนะครับ อ่า Help สอนการเล่นนะครับ ดู movie ย้อนหลังนะครับ อันนี้ก็คือเป็นรายละเอียดของผู้พัฒนานะครับ พวกข้อตกลงการเล่นเกมนู่นนั่นนี่จะรวมอยู่ในนี้ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ เอ่อ อันนี้มัน อันนี้สรุปว่าเราใช้ของใช้อะไรเงิน cash อะไรบ้างนะครับ ส่วนตรงกลางอันนี้เป็นเรื่องของการย้าย ไอ ดี นะครับ ถ้าเกิดอยากจะย้าย ไอ ดี กดด้านล่างต่อนะครับ แล้วก็กดปุ่มปั๊บ มันจะให้ ไอ ดี มานะครับ นี่คือ ไอ ดี ของเรานะ password เราใส่นะครับแปดถึงสิบ สามสิบสอง ตัวอักษรนะครับ ก็ใส่ไปใส่อะไรก็ได้ ถ้าไม่ได้ก็ให้ใส่ตัวเลขกับตัวอักษรสลับกัน เช่น หนึ่งหนึ่งหนึ่ง เอ บี อะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้ประมาณเนี้ย เออ จำให้ได้ก็แล้วกันนะครับ ไอ ดี กับ password ของเรานะครับ จำไว้ว่าถ้าเกิดเราจะย้ายไปอีกเครื่องหนึ่งต้องทำแบบนี้ตลอดนะครับ แล้วก็โอนโอเคไปนะครับ แล้วก็ให้จำไว้ทั้งคู่นะครับ จำไว้ทั้งคู่นะ โอเค นี่คือการสร้างรหัสนะครับ โอเคนะครับ อันนี้สมมุติว่าผมย้ายมาอีกเครื่องหนึ่งเรียบร้อยแล้ว จดรหัสมาแล้วนะครับ จะเอามาใส่เครื่องนี้ทำยังไงนะครับ กดด้านขวาบนครับ Support และตัวนี้จำได้ไหมอ่า ตัวนี้คือการโอนข้อมูลนะครับ แล้วก็เอา ไอ ดี กับ Password ของเราอะที่ ไอ ดี มันสร้างให้ Password คือเราใส่เอง สร้างเองถูกไหมครับ นั่นแหละครับ ใส่ให้เรียบร้อยแล้วกดปุ่มสีเหลืองนะครับ ก็จะเป็นการสร้าง ไอ ดี เรียบร้อยนะครับ โอเคจบนะครับกับเกม SYMPHOGEAR Unlimited XD นะฮะ หรือว่า XD Unlimited เออช่างมันกันแล้วกันก็ขออภัยที่คลิปออกช้าด้วย เพราะหาหลุมลงไม่ได้จริงๆนะครับ ก็มีแต่เกมที่น่าสนใจนะครับ เข้ามาเยอะแยะมากมายนะครับ และเราก็ไม่ได้ทิ้งเกมญี่ปุ่นนะครับ ยังทำอยู่เท่านั้นเองนะฮะ โอเคสำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้กันแล้วกัน มีอะไรผิดพลาดไปขออภัยมาณที่นี้ครับผม